ไฟก็อาจจะรั่วจากแบตเตอรี่ได้ทำให้แบตเตอรี่ของเราเนี่ย อายุจะสั้นลง
แล้ววันนี้นะครับผมนะครับมีวิธีในการดูแลรักษาหรือยืดอายุในการใช้แบตเตอรี่รถยนต์ฟอร์ดนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับฝากกดติดตามนะครับที่ช่องฟอร์ดปทุมศูนย์บริการครบวงจรเพื่อไม่พลาดเทคนิคและคลิปใหม่ๆในการดูแลรถยนต์ฟอร์ดที่เรารักนะครับ
สวัสดีครับกำลังจะไปเปลี่ยนแบตข้างนอกนะครับ
ครับเนี่ย
นอกสถานที่ครับ
mobile ไปเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่รถ service นะครับ ใช่เลยครับ แล้วก็จะมีบริการนอกสถานที่ด้วยเหมือนกันนะครับ ตัวนี้
โอเคครับเป็นรถรุ่นอะไรครับเนี่ย
เอเวอเรสต์ครับ 2.2 ครับตัวนี้
โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่น
ใช่ ตามมาเลยครับ ไป ใช่ แล้วจริงๆแบต
ก็เรียบร้อยนะครับหลังจากที่เรามา service นอกสถานที่นะครับให้กับคุณเอกพงศ์นะครับรถเอเวอเรสต์ 3.2 แล้วมาเปลี่ยนแบตนะครับด้านวันนี้นะผมก็เลยมีเทคนิคนะครับในการดูแลรักษาแบตเตอรี่ยืดอายุแบตเตอรี่กับรถยนต์ที่ลูกค้าใช้งานอยู่นะครับเดี๋ยวให้คุณกล้วยแนะนำเลยครับ
ง่ายๆนะครับ ก็คือพยายามดับรถทุกครั้งนะครับ จอดรถทุกครั้ง พยายามปลด อุปกรณ์เชื่อมต่อพวก สายชาร์จโทรศัพท์กล้องบันทึกหน้ารถ
ว่าเป็นอุปกรณ์เชื่อมต่อที่ลูกค้าไปตั้งแคมป์ตั้งอะไรบางทีเสียบอะแดปเตอร์ทิ้งไว้นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าเสียบทิ้งไว้ดับเครื่องยนต์ทันทีเนี่ยมันมีการกระชากไฟ
มีการกระชากไฟครับ แล้วก็อาจจะทำให้มีการไฟรั่ว ระบบไฟวิทยุ ค้างรถเราไม่สตาร์ทเครื่องไว้เนี่ย ไฟก็อาจจะรั่วจากแบตเตอรี่ได้ทำให้แบตเตอรี่ของเราเนี่ย อายุจะสั้นลง
สั้นลงใช่ไหมครับ
ครับผมเพราะว่าโดยส่วนมากแล้วเนี่ยแบตเตอรี่ของเราเนี่ย อายุการใช้งานจะอยู่ที่ประมาณ 1 ปีครึ่งถึง 2 ปี
ถึง 2 ปี
ใช่ครับผม
ครับแล้วถ้าลูกค้าอยากจะรู้ว่าแบตเตอรี่เราใกล้เสื่อมหรือยังนี่ทำยังไงได้ครับคุณกล้วย
อ๋อสามารถเข้ามาเช็คที่ศูนย์เราได้เลยครับเพราะว่าเรามีอุปกรณ์มาตรฐานในการเช็คแบตเตอรี่ให้ลูกค้าทุกคันสามารถไว้ใจได้กับเครื่องตัวนี้
ครับ
มันแม่นยำ100%
ครับผม
ครับผม
ก็ลูกค้านะครับที่นำรถเข้ามาที่ศูนย์ฟอร์ดปทุมนะครับศูนย์บริการครบวงจรนะครับก็จะมีช่างนะครับจะมี master จะมีช่างเทคนิคนะครับที่เชี่ยวชาญในเรื่องแบตเตอรี่พร้อมกับเครื่องวัดที่มาตรฐาน
ครับผม
นะครับโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามฟอร์ดปทุมธานีศูนย์บริการครบวงจรวันนี้ผมตีกับคุณกล้วยลาไปก่อนนะครับยังไงเดี๋ยวเจอกันต่อไปคลิปหน้าสวัสดีครับ